Angel of darkness, angel of darkness, the world is in your hands, but I will fight until the end.
สวัสดีครับผม Light Striker วันนี้มาเล่นเกม Infestation หรือ WarZ ของเซิร์ฟไทยแท้ กำลังจะเปิดในวันที่ 18 ธันวาคมนี้ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ อันนี้ผมก็จะมาเรียนวิชาดาบ Shadow Moon เพลงดาบเงาพระจันทร์ ซึ่งผมกำลังฝึกวิชาดาบอยู่ตอนนี้ เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า หลังจากที่เรียนวิชาดาบ Shadow Moon เพลงดาบเงาพระจันทร์เสร็จสิ้น เราก็ได้เดินมาที่หมู่บ้านหนึ่งเพื่อจะมา ฆ่าซอมบี้ที่มันบุกไปทั่วโลกแล้ว เฮ้ย โอ้โห เสียงมาแต่ไกลเลย ดักซุ่ม แบบนี้ต้องลุย ว้า โชว์ ตกใจนะ นี่อุ้ยโอ้โห มาแบบเดียวหรือจะมาแบบคู่ เฮ้ย นี่มันมาแบบหมู่คณะ โอ้โห มีสกอต สกอต สกอต ใจเย็น สกอต เฮ้ย ไม่เอาน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวตาย อือหือ อือหือ โอ้ย ปรับภาพดีวะเฮ้ย ถือ นี่ไง นี่ไง อี ว้า เป็นไงล่ะ เฮ้ย เรายังไม่ได้โชว์พลังเพลงดาบ Shadow Moon ที่แท้จริงเลย เราจะฟันเจ้าให้ตายภายใน2ดาบ ออกมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยเพลงดาบ Shadow Moon มันไม่ตายโอ้เราจะนี่แหละจะตาย เอื้อแผล อื้ออื้ออู้และแล้วเราก็ต้องใช้สูตร Action Replay เอ้ย ไม่ใช่ เราต้องใช้ วิธีความโกงด้วยการขึ้นรถ แล้วก็สับ1 2 นี่เป็นไงล่ะ รู้สึกว่าเราจะเล็งตัวนี้แต่ตัวนู้นมันไปตาย ไอ้บ้าเพลงดาบ Shadow Moon 1 2 อาจจะ ตึง เฮ้ย นี่มันคุณตำรวจนี่นะ คุณตำรวจ ผมโดนซอมบี้ไล่ เฮ้ย ได้ข่าวว่ามึงเป็นซอมบี้ไปแล้วนี่หว่า ทำไมเป็นตำรวจไม่ปกป้องประชาชนฮะ อื้อ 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 เอาละ เป้าหมายนี้แหละ เราต้องใช้เพลงดาบ Shadow Moon ให้ได้ เพลงดาบเงาพระจันทร์ของเรา เราจะฟันเจ้าให้ตายภายใน2ดาบ 1 2 จะ ว้าว จะแผล จะ อื้อ แป๊กอีกแล้ว เศร้าแป๊บ และตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายที่เราใช้เพลงดาบ Shadow Moon ฮ่าฮ่า ตายแล้วภายใน2ดาบ สมน้ำหน้า แม่งซ้ำ อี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  อ้าว กระสุนหมด งั้นขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อีบาย